We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start.
โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับมีน้องมาซื้อสติกเกอร์อีกแล้วครับ นี่เจ้าของรถ CBR650F นะครับผม เพิ่งออกทริปมาเนาะนครนายกนี่ครับ พบกับเจ้าของรถนะครับ ชื่อน้องอะไรนะครับ
โตค่ะ
โตครับคนขวาก็ก็โตเหมือนกัน
ทั้งคู่เลย
<laughs> นี่นี่เกิดมาเพิ่งเคยเจอ เป็นแฟนกันนี่ชื่อโตเหมือนกันนะ โตศักดิ์สิทธิ์ที่เล่นเปียโนหรือไม่ใช่ อ๋อเล่นครับผม นี่ครับโซนิกมาด้วยนะครับ <laughs> กำลังส่องหมวกอยู่ <laughs> หมวกมันมีอะไร สีมันเจ็บใช่ไหม โอเคก็ CBR หกห้าศูนย์ F เนาะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ราคาเต็ม
สามแสนสามพันนะพี่
สามแสนสามพัน
เป็นโครงแดง
โคมแดงนี่เป็นโครงแดงนะ
โครงโครง
ตัวใหม่เนาะ ตัวใหม่จะเป็นสีแดงตัวนี้ สวย นี่ครับสวยเลยครับ อันนี้รถเดิมเนาะ ยังไม่ได้ทำอะไร
ทำแต่ชิวหน้า
ทำแต่ชิวหน้าแล้วก็มีติดกันลื่นตรงนี้เนาะ
ใช่
ติดติดอันนี้มาเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ดีดีขึ้นไหม หรือว่าเหมือนเดิม
ก็ ก็
เวลาขับอะแบบมีอารมณ์แบบเฮ้ยมันเกาะขึ้นอะไรเงี้ย
ก็ ไม่เท่าไหร่ถ้าใส่ขายาวมันไม่ค่อยรู้สึก
ไม่เท่าไหร่ เออแต่มันไม่ค่อยดูดเราต้อง ต้องเนื้ออะไรมัน
ถ้าใส่ขาสั้นมันก็จะแบบเหมือนมีอะไรมาทิ่มขาเพราะมันเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ทิ่มขานะ ใส่ก็บางทีใส่ก็สวยกว่าเดิมนะ แล้วก็มีกัน กันรอยตรงนี้ครับกันเข็มขัด แล้วก็อันนี้อันนี้ดาวมาหรือว่า
ซื้อสด
ซื้อสดเลยนะครับผมสุดยอดครับผม อ่า หลายๆคนชอบถามครับว่า ทำงานอะไรมีอาชีพอะไร
เป็นนักเรียนนักศึกษา
เป็นนักเรียนนักศึกษาโอ้นี่เรียนอยู่
ล่ำคนครับ
ราชมงคล ตรงคลองนี้ปะ
ครับ
อ๋อสายคลองคลองแถวคลองสี่
ของหก
คลองหก
ธัญญา
นั่นนั่นก็ใกล้บ้านนะ <laughs> นี่ก็คลองหก <laughs> ก็อันนี้ พ่อซื้อหรือว่าเก็บตังค์ซื้อเองครับ
ก็เก็บตังค์สองคนกับแฟน
โอ้ยสุดยอดเลย อันนี้คือเก็บตังค์ที่พ่อให้มาหรือว่าเราหา
ทำงานเก็บตังค์เอง
ทำงาน
ทำงานด้วย
ทำงานเสริมอะไรครับ
ทำงานเสริมครับทำสอบสอบถามนิดนึงทำงานอะไรกันครับแบบ
เป็นหนูเป็น พี อาร์ ค่ะ
อ๋อ
อืมใช่
แล้วก็เก็บเงินแล้วก็ของน้องจะจะจะบอกน้องโตโตไหนนะโตผู้ชายแล้วกันครับผม น้องโตทำทำงานเหมือนกันเนาะ
ก็แบบ ทำงานรับแบบรับจ็อบนอกเงี้ย
อ๋อ
หลังจากว่าง
ว่างๆก็หางานทำแล้วก็เก็บเงินซื้อเนาะ แล้วก็ <coughs> นี่ครับหล่อมากรถแล้วก็ถามนิดนึงครับว่า เออ ขอดูหน้าปัดนิดนึงได้ไหมครับ ไม่เป็นไรหมวกไว้ที่เดิมก็ได้
เอาหมอนะ
ได้เหรอ เนี่ยดูหน้าปัดยังไม่เคยเห็นตัวนี้อ่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ F นี่ก็มีความเร็วเนาะแล้วก็มีรอบบอก
อ่ะ
รอบถึงหมื่นสองหมื่นสาม
มือสาม
แล้วก็ มีเกจ์น้ำมันปกตินะครับ มีเวลาบอก
โอ๊ย
เกียร์นี่บอกไหมครับเกียร์อะไรหรือว่า
ไม่ไม่บอกครับเป็นเกียร์เกียร์เอ็นอย่างเดียวแล้วก็นับเอา
อ๋อเกียร์ N แล้วก็เกียร์ แล้วก็นับเอาเลย มี เอ บี เอส เอ บี เอส ตัวนี้นี่หน้าหลังเนาะ
ใช่ครับ
หน้าหลังครับเบรก เอ บี เอส หน้าหลัง แล้วก็มีทริปวิ่งมากี่โล แล้วก็มีจับ trip A trip B ป่ะ trip A อ่า
อ่าทริปเอ
trip B แล้วก็มี Average ป่ะ
แล้วก็ใช่
อ่า real time ก่อน แล้วก็ Average ว่ากินน้ำมันกี่โลเมตรต่อลิตร
ใช่
โอเค ครับจะมีประมาณนี้เนาะ
ครับทั่วไป
แล้วก็ ถามนิดนึงว่าคิดยังไงถึงออกรถรุ่นนี้ครับ
ก็มันดู smooth ดีอ่ะมันไม่แบบกระชากเกินไปไงขับง่าย
ไม่กระชากเกินเนาะ
ครับ
แต่แต่พี่ว่าคันนี้เป็นคันที่สี่สูบที่แบบ
ประหยัด
โอเคเลยอะประหยัดแล้วก็
ราคาไม่สูงมาก
ราคาไม่สูงมาก ถ้าเทียบกับรุ่นค่ายอื่นๆก็จะแพงมากเลยครับสี่สูบไปตัวพันเลยอะไรเงี้ย แล้วจากการขับขี่นี่เป็นไงบ้างครับตัวนี้
ก็ขับ
ชอบไหมครับ
ขับง่ายแต่ว่า จะเลี้ยวยากกว่า Naked หน่อยเพราะเมื่อก่อนผมขับ
กับ
อี อาร์ มาก่อน
อืมขับ อี อาร์ หก เอ็น อารมณ์ต่างกันเยอะไหม อี อาร์ กับตัวเนี้ยเพราะว่า ซี ซี มันเท่าๆกันเนาะ
ต่างกันตรง เราขับ อี อาร์ มันจะเหนื่อยกว่า
อี อาร์ เหนื่อยกว่าเหรอ
คือแบบใช้ความเร็วสูงอ่ะมันจะโต้ลม
อ๋อมันโต้ลม แต่อันนี้เราขับก็เหมือนแบบลมมันโดนชิวปัดขึ้นไปหมดเนาะ
ใช่แต่จะเมื่อยแค่ช่วงแขนเพราะเหมือนน้ำหนักมันจะลงมาที่แฮนด์หมดเลยเพราะว่าหน้ามันเบาเราต้อง
ชิว อ๋อมันจะเมื่อยแขนเนาะ
ถอยกด
แล้วคือน้ำหนักเรามากดที่แฮนด์
ถ้า ถ้าถอยจะสะบัดไปช่วยได้
แล้วก็ ชิวนี้ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
สองพัน
สองพันเนาะ ชิวเดิมมันเป็นยังไงนะจำไม่ได้ละ
ชิวใสสี
ชิวใส อ๋อ
สั้นๆ
กระจกนี่ก็พับได้นะ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันนี่เติมเต็มถังนี่กี่บาทนะ
ประมาณสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ ก็วิ่งได้สักกิโลนะ
ก็เท่าเท่าราคาน้ำมันเลย
สามร้อย
นิดหน่อยประมาณ
สามร้อยถึง
ถ้าขี่ขี่ประหยัดก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่เนาะ ถึงสามร้อยโลอยู่ ก็ประมาณลิตรละบาท บาทกว่า
บาทกว่านิด
นี่ครับ แล้วก็ พาชม ปั๊มเบรกอยู่นี่ แล้วก็มีท่อเดิม มีโครงการจะเปลี่ยนท่อไหม
ๆนี่ครับ
ลั่นเลยเก็บตังค์อยู่นะครับ
ตัง
นี้ออกออกรถมาที่ไหนมานะครับ อันนี้
ที่จริงพระรามสามครับ
พี่กองพระรามสาม แล้วก็ไอสอบถามเรื่อง อี อาร์ อยากรู้เหมือนกันนะ เก็บข้อมูลว่า อี อาร์ กับตัวเนี้ย ความเร็ว รอบต้นกลางปลายตัวไหนจัดกว่า
ต้นอาจจะเป็นยา
ต้น อี อาร์ เร็วกว่า แต่อันนี้กลางปลายจะมาเยอะกว่า
ประมาณยา
แล้ว
ง่ายเลย
ความเร็วปลายอะเคยเคยขับเร็วมากไหมแบบ
ปลายยามันจะได้ประมาณสองร้อย
สองสองร้อยนิดๆ
นิด
ตัวนี้ได้เยอะกว่าไหม
ๆตอนนี้เคยอัดมาประมาณร้อยแปดเกียร์สี่
ร้อยแปดเกียร์สี่เนาะ
ยังยังเหลืออยู่ด้วย
ยังเหลืออยู่แต่ว่ายังไม่เคยขึ้นสองร้อยอย่าขับเร็วดีกว่า <laughs> อันตราย
รวม
ยิ่งเส้นคลองนี่ไม่ต้องพูดเลย <laughs> รถ
รอบตัดจาก
ยูเทิร์นเยอะ
รอบตัดจากข้างหลัง
รอบตัดจากข้างหลังนะ
คนซ้อนตัด
คนซ้อนตัดเนาะ <laughs> นี่ครับ รอบตัดครับ <laughs> ถึงว่านะครับระบบระบบคือรถเนี่ยต่อให้มันสเปคตัวพันนี่มันมีรอบตัดก็เท่านั้นนะ <laughs> โบ๊ะข้างหลังจะช้าหน่อย
ตัดเลยอัตโนมัติ
แต่แต่พี่นี่โคตรลำบากใจเลยขับแซดนี่แฟนพี่นี่รอบมาครับ
รอบมา
คือขับช้าไม่ชอบ <laughs> ตบขาขับเร็วๆหน่อย
ไวๆหน่อย
<laughs> ร้อน
ขับช้ามันร้อน
<laughs> พี่นี่โดนรอบรอบเพิ่มครับ จริงๆบางทีขับแบบชิวๆอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนเขาไปกันแล้วบอกขับเร็วๆหน่อยตามคนอื่น <laughs> ฮามากนะก็
ร้อนค่ะ
มีเคยมีประสบการณ์ขับล้มหรือชนหรืออะไรอย่างงี้ไหม
มีแปะทีนึงครับ
แปะทีนึงเหรอ
ตรงแข้งล่าง
ตรงไหนเอ่ย
เขาใหญ่
เขาใหญ่ทำไมทำไมถึงล้มแปะกลับรถหรือว่า
ไปจอดเก็บของครับจอดแล้วเนินลาดขึ้นไง
อ๋อเนินขึ้นเราจอดแล้วก้มก้มเก็บป่ะหรือว่า
เหมือนแบบมันเหมือนเหมือนแรงโน้มถ่วงโลก
อ๋อคือรถมันอาจจะเอียงอยู่
ใช่แล้วแบบ
ทางโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ทางชันขึ้นด้วยอย่างเงี้ย
คือเราจอดแล้วล้มใช่ป่ะหรือว่า
จอดแล้วล้มแปะเฉยแบบประคองวางนอน
อ๋อ เอาเอารถไม่อยู่ใช่ป่ะตอนดึง
น้ำมันมาเต็มถังด้วยครับตอนนั้น
อ๋อหนักเลยนะครับคือแรง
เพิ่งเติมน้ำมันขึ้นมา
แรงกระแทกน้ำมันนี่ก็เยอะนะ
อ่า
บางทีเมื่อกี้พี่ลองเขย่าแซดดูน้ำมันมันกระแทกไปกระแทกมาก็เสียศูนย์เหมือนกัน
แต่ล้มเบาอะมันไม่โดนอะไรเลยโดนแค่แข้ง
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่กันล้มก็ล้มมาก็ ประมาณแค่นี้เหรอ
เนี่ย
อ๋อนี่ไง
นี่ข้างล่างครับข้างล่าง
อ๋อตรงนี้อ๋อโอเค
อันนี้มันเป็นเลขเครื่องตอนรอบ
แต่ก็โอเคนะไม่ไม่เยอะมากแต่
แต่เดียวอะ
เครื่องก็ร้อนเหมือนกัน อันนี้ออกทริปนี่ ขับตามตัวพันเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
<laughs> เหนื่อยเนาะ
อยู่ที่คนขับด้วยครับ
อืม ไปออกทริปนี่ขับรู้สึกว่าเครื่องร้อนไหม
ร้อน
เราเราเราขับนี่ขาเราร้อนไหมหรือว่า
อุ่นๆครับทนได้
อุ่นๆใช่ป่ะทนได้อยู่เนาะ ถ้าเป็นตัวพันนี่จีเลยนะ นี่มีประสบการณ์ล้มแต่ยังไม่เคยแบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับชนอะไรไม่เคยมีเนาะ
เคยแต่ยาชนหนักมา
โอ้เป็นตอนนั้นสถานการณ์เป็นไงอยากรู้เหมือนกันว่า
ก็มันตอนกลางคืนครับแล้วมันมองไม่เห็นไม่เห็นทางทางแยกเหมือนไม่ชินทางแล้ว
ครับ อ๋อเป็น เป็นทางแยกแล้วชนกับรถค่ะ
ชนกับราวกั้นถนน
โอ้โห คือขับมาเร็วๆอย่างเงี้ยแล้วมันมืดใช่ป่ะแล้วก็
ใช่ครับใช่
เจอราวกั้นถนนกั้นไว้อย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นสามแยกตัวที
อ๋อสามแยกตัวที
แล้วก็เป็นราวกั้นตรง
อ๋อราวกั้นตรงกลางเลย
ฝั่ง แล้วก็บวกเข้าไปเลยเบรกก็คือเหมือน
ขับมาเร็วไหมตอนนั้น
เหมือนรู้แล้วว่ามันเบรกไม่ทันก็เลยปล่อยนี่แล้วก็
ขับเร็วเร็วไหมครับตอนนั้น
ขึ้นมาร้อยเกือบร้อยกว่าแล้ว
เกือบร้อยกว่าเนาะก็ชน
ร้อยเกือบขึ้นร้อยยี่แล้วครับ
เรา แต่ว่าตอนนั้นก็ปลอดภัยไหม
ประมาณ
ตัวปลอดภัยแต่ว่ารถอาจจะเจ็บ
ก็ เดี๋ยวปะ รถหนักครับหนักเลย
รถหนัก
หม้อน้ำแตก
เพราะว่า
โช้คหัก
ถ้าที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรคือแชร์ประสบการณ์กันเวลาแต่ละคลิปจะได้รู้ว่าแบบไหนมันปลอดภัยแบบไหน <laughs> เผื่อคนมาฟังจะได้แบบเออเป็นบทบทเรียนว่าแบบอย่างนี้อันตรายอย่างเงี้ยครับ แต่ตรงนั้นเราก็ไม่ชินทางใช่ป่ะ
ใช่ครับ มันมืดด้วย
อืม มืดด้วยชินทางด้วยถึงว่าแหละต้องขับช้าๆเนาะแล้วก็ มีโครงการจะเปลี่ยนสมมติอีกอนาคตไกล
ปีหน้า
รู้สึกอยากได้ไหมตัวพันถามนิดนึง
มันก็ต้องมันก็ต้องสุดแล้วเนาะ
<laughs> มันก็ต้องสุดนะ
แต่ว่าถ้าถ้าบอกว่าถามว่ามันพอมันพอแล้วนะ
พอแล้วเนาะแต่ว่าบางทีเราเห็นแล้วถ้าถ้ามีเงินเราก็อยากได้อีกใช่ป่ะ
ใช่เออมีพอมีพอใช้
เราเล็งเล็งตัวพันตัวไหนไว้ครับ
ผมชอบ Gixxer
Gixxer
แต่พวก S พันเนี่ยแหละ
กับ S พันเนาะ
แต่ service มันมันต่างกันเยอะ
Gixxer มันจะกระชากมากเลยอ่ะเคยขับทีหนึ่งนี่โอ้โห แฟนนี่ต้องเกาะแน่นๆนะ Gixxer นี่ตูดลอยจากเบาะเลย
ดิบดิบ
ดิบมากแบบปิดทีนี่ล้อจะลอยเลยอ่ะ ครับน้องกลับจากนครนายกมา นี่ก็ยังสงสัยอยู่ครับว่าเวลาเพื่อนเรียกโตโตนี่หันมาทั้งคู่เลย
ต้องดูก่อนว่าเพื่อน
เพื่อนคนไหนเป็นเพื่อนใคร
<laughs> เพื่อนคนไหน
ถึงจะหันมาได้ว่าเพื่อนคนไหน
แล้ว ถ้าอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแบบโตนี่ <laughs> มีแบบว่ามีมี
นี่ก็แม่เรียกหนูเหรอ
แม่เออต้องมาคอยถามนี่
อะไรอย่างนี้
นะเพราะชื่อเหมือนกันเลยได้มาเจอกันนะ ไม่รู้จะรีวิวอะไรอีก <laughs> นึกไม่ออก สคริปต์ไม่ได้เอามาวันนี้
มาเร่งด่วน
มาเร่งด่วนเลยกลับนครนายก ลืมลืมละนี่สดมากเลยคลิปแต่ละอันนี่ก็พาเดินชมรอบคันนะ แล้วขับคลัตช์แข็งไหม
แข็งครับก็
แข็งใช่ป่ะ
แข็งมาก
โอ้
เนี่ยนี้ตั้งตั้งมาแล้ว
ตั้งอ่อนมาแล้วใช่ป่ะ
ของความนิดนึง
คลัตช์แข็งเนาะแล้วก็
ให้มันมีระยะ
เรื่องเรื่องเบรกนี่โอเคไหมแบบเวลาขับเร็วเบรกเบรกอยู่ไหมตัวนี้ได้อยู่ป่ะ
มันก็ ระดับมันก็มี เอ บี เอสอ่ะเราต้องเผื่อระยะไว้อยู่แล้ว
ระดับ ต้องเผื่อระยะอยู่แล้วเนาะ
ก็แบบ
แล้วก็โช้ค
สุดกระทันหันจริงว่า
โช้คตัวนี้นุ่มไหมนั่งแบบเวลาตกไม่นุ่มใช่ไหม
ไม่ยุ่ง
<laughs> ไม่นุ่มนะครับคือ
เจ็บมาก
ตกหลุมนี่ก็กระแทกกระแทกเจ็บอยู่เนาะ
ต้องตบหลัง
ตบหลัง
ตบหลังคือให้เบา
<laughs> คือให้เบา
เบาไว้ก่อน
แต่บางทีบางจังหวะก็ต้องลงหลุมนะ
ครับ
อย่างสมมติว่าเราขับมาแล้วอยู่เลนเลนกลางอย่างเงี้ย
มันหลบไม่ได้ครับ
หลบ
บางทีเราหลบขวาแล้วรถข้างหลังมาเร็วแล้วก็อันตรายเหมือนกัน บางทีต้องเลือกรถที่จะลงหลุม บ้านเราต้องทำใจนะฝาท่งฝาท่อหลุม อ่าสูงลืมถามสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบพี่รบกวนคอมหน่อยได้ป่ะ
ได้ได้
พี่อยากเห็นขาว่า ร้อยเจ็ดสิบขับ คือคนถามมาเยอะว่าสูงเท่านี้ขับได้ไหมอะไรเงี้ย
ประมาณเนี้ย
ร้อยเจ็ดสิบประมาณ
ขย่งนิดนึง
อ่าลองสืบยืนสองเท้าไปไปปลายเท้าเนาะ
ได้ได้
อันนี้เบาะเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
บอร์ดเดิมครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย ร้อยเจ็ดสิบก็ถึงละแล้วก็จริงๆพี่ว่าร้อยหกสิบก็น่าจะขับได้อยู่แหละ
ได้
เขย่งตะแคงด้านหนึ่งเอาโอเค
โหลดบอร์ดนิดนึงก็ได้
โอเคขอบคุณน้องโตมากครับที่ให้รีวิวรถนะครับนี่ครับน้องโต
ครับ
แล้วก็นี่ก็น้องโต <laughs> สองโตเลยครับ โอเคครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ครับผมสวัสดีครับ